สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องหวาหวาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากรณีเว็บพนันมินนี่ก็ทำพิษไม่หยุดนะคะ ล่าสุดนะคะ เปิดคำสั่งฉบับเต็มบิ๊กโจ๊กพร้อมตำรวจ4นายออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 178/2567 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนด้วยข้าราชการตำรวจดังต่อไปนี้ 1. พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 2. พันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา 3. พันตำรวจโทคลิตปิยเกตรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ 40 ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่จราจรงานปฏิบัติการจราจรตามโครงการพระราชดำริ 1 กองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจจราจร 5 10 ตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรผู้บังคับหมู่งานสายตรวจ 1 กองกำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนกรณีมีพฤติการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ชื่อ BNK Master จนถูกดำเนินคดีอาญาและถูกศาลอาญาออกหมายจับในฐานความผิดสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการทำผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน และมีเหตุผลให้พักราชการได้ตามกฎกตร.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพ.ศ. 2547 ข้อ 3 วรรค 1 คือถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรือต้องหาว่ากระทำผิดอาญาโดยผู้กระทำความผิดเป็นข้าราชการตำรวจมีหน้าที่และอำนาจในการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยของประชาชนป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางอาญาแต่กลับต้องหาว่ากระทำผิดทางอาญาเสียเองซึ่งเป็นคดีสำคัญย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนและภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างร้ายแรงถ้าให้คงอยู่ในหน้าที่ราชการอาจเกิดความเสียหายแก่ราชการได้ประกอบกับพิจารณาเห็นว่าการสอบสวนพิจารณาที่เป็นเหตุให้สั่งพักราชการนั้นจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 115 มาตรา 108 มาตรา 131 และมาตรา 179 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ประกอบกฎกตร.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพ.ศ.
2549 ข้อ 8 และคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 118/2567 ลงวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2567 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทน จึงให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกรวม 5 นาย ออกจากราชการไว้ก่อน เพื่อรอฟังผลตรวจสอบ พิจารณาทางวินัย ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกกิติรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังยอมรับว่ากองวินัยพิจารณาตามกระบวนการของกฎหมาย ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการว่าพฤติการแห่งคดีกับความร้ายแรงของข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นจากการพิจารณารายงานของพนักงานสอบสวนของบชน.ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก 4 รายกระทำผิดอาญาจริง จึงเสนอความเห็นให้ปฏิบัติตามพรบตำรวจแห่งชาติมาตรา 131 กรณีข้าราชการตำรวจต้องหาคดีอาญาประกอบกับมาตรา 112 ว่าด้วยการกระทำผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ ขณะนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาจากการออกหมายจับทั้ง 5 จึงต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามวินัย จากนั้นเห็นแล้วว่าการสอบสวนคงไม่แล้วเสร็จโดยเร็ว จึงให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยตนเองเป็นผู้ลงนามในคำสั่ง ตรงนี้เราจะมีคลิปเสียงให้ฟังกันสั้นๆท้ายคลิปนะคะ ทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกกิติรัตน์ยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอนการสอบสวนและข้อกฎหมาย ซึ่งเนื่องจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังมีลูกน้องอีกทั้งหมด 4 คนนะคะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสมคบกันฟอกเงินและเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกันฟอกเงินกรณีเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเป็นคดีในพื้นที่ของสน.เตาปูนพลตำรวจเอกกิติรัตน์ยังระบุว่าตนมีอำนาจเต็มแม้จะเป็นรักษาราชการแทนและตนเป็นคนเซ็นให้ออกจากราชการไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแต่ได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบเพราะนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีทำให้ต้องมีการส่งตัวกลับมาตามระเบียบโดยการออกคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อนมีผลทันทีวันที่ 18 เมษายน ส่วนการสอบสวนวินัยจะเดินหน้าต่อตามกระบวนการที่ต้องออกจากราชการไว้ก่อน เพราะกระบวนการสอบวินัยใช้เวลานานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนค่ะ ทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกกิติรัตน์ยืนยันว่าไม่ได้กังวลหรือหวั่นไหวใดๆเพราะทำงานตามระเบียบส่วนคดีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.ตอนนี้เป็นคดีอยู่ที่สน.เตาปูนก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งคดีของผบตร.นายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายเพราะเป็นตำแหน่งผบตร.
สำหรับกรณีที่ถูกตั้งข้อสังเกตตั้งแต่พลตำรวจเอกกิติรัตน์เดินทางเข้าไปพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาหารือ คาดว่าเป็นการดูข้อกฎหมาย เนื่องจากในการลงโทษนายตำรวจที่มีคำสั่งให้มาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี ยังมีข้อถกเถียงว่าจะเป็นการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีหรือรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้นะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน ผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อไปทางโทรศัพท์ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับคำตอบว่ายังไม่ทราบเรื่องและให้ไปสอบถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะวางสายไป มีรายงานมาว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีร้องขอความเป็นธรรม กรณีพลตำรวจเอก กิติรัตน์ไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบหรือปฏิบัติโดยมิชอบ หรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมพร้อมแนบสำเนาหนังสือขอให้ส่งสำเนาการสอบสวนของสน.เตาปูนไปยังคณะกรรมการปปช. ให้พิจารณาตามอำนาจหน้าที่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณแหล่งที่มาจาก PPTV 36 ไทยโพสต์ ไทย PBS อัมรินทร์ทีวีช่อง 8 นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ข้าราชการอีก4คนรวมเป็น5คนเนี่ยได้ กระทำผิดอาญาจริงนะครับ จึงได้มีการเสนอความเห็นให้ผมเนี่ย ปฏิบัติตามกฎหมายก็คือพรบตำรวจแห่งชาติครับ ในมาตราที่131ซึ่งเป็นกรณีที่ข้าราชการตำรวจต้องหาคดีอาญานะครับ ประกอบกับมาตรา112เนี่ยใน รายละเอียดแห่ง การพิจารณาว่าจะกระทำผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่เนี่ยประกอบกันนะครับ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าในการพิจารณาเนี่ยเราได้พิจารณาภายใต้กรอบของกฎหมายการลงนามผมในฐานะรักษาการผบ.ตร.เนี่ย ผมมีอำนาจตามมาตรา105และ108นะครับซึ่งถือเป็นผู้บัญชา และรักษาการ ก็คือมีอำนาจเช่นเดียวกับผบ.ตร.จากการที่ฝ่ายอำนวยการคือกองวินัยเสนอขึ้นมาเนี่ยผมเป็นผู้ลงนามไม่ใช่นายกครับ ผมเป็นผู้ลงนาม ในคำสั่งสองคำสั่งนี้นะครับ แต่ว่าในกระบวนขั้นตอนนะครับก็คือ เราต้องรายงานท่านนายกครับเนื่องจากว่า ท่านนายกเป็นผู้ออกคำสั่ง ให้ท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายก แล้วก็ท่านปลัดสำนักนายกเนี่ยได้มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่การงานให้ท่านรองสุรเชษฐ์ ดังนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องรายงานครับรายงานให้ท่านนายกทราบ ปลัดสำนักนายกก็มีหนังสือ นะครับโดยท่านนายกลงนามส่งตัวกลับครับ แค่นั้นครับท่านนายกลงนามส่งตัวกลับมา สำนักงานชาติ ก็ถือเป็นอัน กระบวนการปฏิบัติที่ดำเนินการไปตามขั้นตอนของ กฎหมายกฎกตรทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับแล้วครับส่งมาแล้ว
หนังสือกลับมาถึงเรียบร้อย
มาถึงแล้วครับ
ท่านเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไปก่อนหรือยังครับ
ท่านคำสั่งตั้งกรรมการกับออกราชการเนี่ย ผมในฐานะรักษาการผบ.ผมเซ็นเอง เซ็นแล้วครับเซ็นเรียบร้อยแล้วครับ มีผลวันนี้ครับ18พฤติการต่างๆแล้วก็ การสอบสวนของคณะกรรมการเนี่ยคงจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ ก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะครับการออกราชการไว้ก่อนก็เป็นไปตามกฎกตร.ว่าด้วยการสั่งพักและออกราชการไว้ก่อน ทุกประการนะครับ การลงนามผมในฐานะรักษาการผบ.ตร.เนี่ย ผมมีอำนาจตามมาตรา105และ108นะครับซึ่งถือเป็นผู้บัญชา และรักษาการ ก็คือมีอำนาจเช่นเดียวกับผบ.ตร.จากการที่ฝ่ายอำนวยการคือกองวินัยเสนอขึ้นมาเนี่ยผมเป็นผู้ลงนามไม่ใช่นายกครับ